กับแตกมาเป็นอันนี้
ตัวนี้ เป็นสองค่ะ
โอเคนะ อันนี้เป็นใบประดับ
ประดับ
สมมตินะ อันนี้เป็นใบ
ใบ
อะไรไม่รู้ ใบอะไร
ใบ
ใบทั่วไป
ก็แล้วแต่เราตั้งชื่อมันไม่ได้ ไม่ต้องมีศัพท์อะไร
ใบใบเฉยๆ
ใบ จริง
ใบเอาใบจริง
เขียนไว้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้อย่าไปเขียนข้างล่างเลย เห็นไหมครับ ที่ผมบอกใบประดับเมื่อกี้ เริ่มดูได้แล้ว เนี่ยไปเขียนไว้ตรงนี้ มันมีความต่างใช่ไหมครับ ใบประดับ มีต่างตรงนี้กับตรงนี้
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นใบประดับต้องแยกมาเป็น
โคนก้านใบ
อะไรครับทีนี้โอเคนะ ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนครับทีนี้
เป็นก้านใบ
ผมตัดยังไงเมื่อกี้อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไอ้อีกด้านหนึ่ง
โอเคโอเค งั้นต้องแตกมาเป็นสอง
อ้าวเป็นใบ
แตกมาครับ แตกมาเลย เป็นอะไรครับ
เป็น ก้าน
ก้านใบมันจะไปเป็นทีละชุดเนาะ
ใบ
แล้วก็
กับใบ
ก้านใบกับใบ
เราตัด
อันนี้ใบ
กับอะไรครับ
ใบแผ่นใบ
แผ่นใบ มันก็จะอยู่ในหมวดใบประดับ เห็นไหมถ้าเราแยกเนี้ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ค่อยมาว่ากันเนาะเดี๋ยวนี้มีหูใบขึ้นมา อันเนี้ยยังแยกออกได้อีกไหม
ได้
ได้
เอาก้านใบ ก้านใบเขียน ก้านใบแยกออกได้ไหม เป็น
ก้านใบไม่ได้แล้วต้องแยกจากแผ่นใบ
ก้านใบ ก้านใบส่วนที่อยู่ติดกับใบกับส่วนที่อยู่ติดกับ
มะ
โอเค
โอ้
ต้นเลย
ได้โอ้
ได้ เห็นไหมเนี่ยมันใหญ่กว่าและมันเลี้ยว
อืม
เดี๋ยวนะ
กับกิ่ง
โหแยกละเอียดมาก
อ๋อ
แยกมาเป็นสอง
เอาแยกแยก
ไม่ได้ยากมันเห็นยังไงก็ตรงนั้นแหละ
ก้านใบตรงนี้ก็เขียนว่าติดกับ
กับใบ
ใบ
ไม่
ติดกับ
เรา
กิ่ง
หาคำให้แล้ว แตกมาเป็นสองก่อนนะ
อ่า
ตรงเนี้ยตอนโคน
ตอนโคนอ่า
และตรงนั้นตอน ปลาย ตอนกลางเราไม่มี เพราะเราแยกเป็นสอง ตอนโคนที่ผมบอกแล้วไง มันมาจากจุดกำเนิด
อ่า
ก็คือหมายความว่ามันติดกับกิ่งอย่างที่ว่าเมื่อกี้
ตอนปลาย
อืม
โอเค ยังแยกได้ไหม แล้วแต่เรา
พอแล้ว